อีกด้านหนึ่งสถานการณ์ของคนไทยที่ติดอยู่ที่เมืองเล้าก่ายก็ยังเป็นเรื่องที่กระทรวงการต่างประเทศเตรียมที่จะเร่งให้ความช่วยเหลือนะคะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศระบุว่าก็เตรียมประสานไปยังประเทศจีนเพื่อที่จะให้อำนวยความสะดวกและดูแลเรื่องนี้ด้วยค่ะ เป็นครั้งแรกที่นายปานปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพูดถึงการช่วยเหลือคนไทย 162 คนในพื้นที่เล้าก่ายที่มีการสู้รบระหว่างกองกำลังชาติพันธุ์กับกองทัพเมียนมา ล่าสุดได้ประสานเอกอัครราชทูตไทยประจำเมียนมาและปักกิ่งประเทศจีนรวมถึงกงสุลไทยประจำคุนหมิงประสานงานเพื่อให้คนไทยกลับมาไทยได้อย่างปลอดภัย เบื้องต้นทราบว่าทั้ง 162 คนปลอดภัย
โทษนะส่วนการเดินทางในเวลานี้เนี่ยทางรัฐบาลเมียนมาเนี่ยยังไม่อนุญาต เนื่องจากว่าเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับการเดินทางในช่วงนี้นะครับ แต่เชื่อว่าถ้าทุกอย่างสงบลงเนี่ยก็คงจะถ้า คนไทยเนี่ย162 คนประสงค์ที่จะยังประสงค์ที่จะเดินทางกลับไทยอยู่เนี่ยก็คงจะเดินทาง ไปทางเส้นทางของประเทศจีน ซึ่งเราได้มีการประสานงานไว้แล้วครับ
หวังเหวินปิ่นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนเรียกร้องให้มีการหยุดยิงในทันทีในการสู้รบทางตอนเหนือของเมียนมา
中方高度关注缅北冲突态势，敦促各方立即停火止战，坚持通过对话协商，以和平方式解决分歧，避免事态升级，并采取切实有效措施，确保中缅边境安全稳定。
ก่อนหน้านี้กองทัพเมียนมาระบุว่าพวกเขาสูญเสียการควบคุมเมืองยุทธศาสตร์ทางตอนเหนือบริเวณชายแดนจีนหลังจากการปะทะกับกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ขณะที่พื้นที่ปะทะอยู่ติดแนวชายแดนจีนส่วนบริเวณชายแดนจีนได้เปิดให้คนจีนที่ทำธุรกิจในพื้นที่อพยพกลับเข้าประเทศเพื่อความปลอดภัย